วัสดีค่ะท่านผู้ชมคะ ตอนนี้พี่สามาอยู่ตรงสามแยกบางกระดานที่จะเลี้ยวไปอำเภอแหลมงอบนะคะ เพื่อที่จะเดินทาง ตรงนี้อยู่ในตำแหน่งของตำบลแสนตุ้งอำเภอเขาสมิงนะคะ เลี้ยวซ้ายนี่ก็จะไป อำเภอแหลมงอบได้นะคะ ก็จะไปเดินพาท่านผู้ชมไปเดินตลาดโพธิกิจนะคะ ซึ่งอยู่ใน อยู่ในใกล้ๆนี่เองนะคะ อยู่บริเวณใกล้ๆนี่เองค่ะ เลี้ยวมานิดเดียวเองจากสามแยกนะคะ แล้วก็ จะสังเกตต่อเอ่อฝั่งขวามือนะคะ ก็จะมีตลาด วันนี้เป็นตลาดนัดวันเสาร์นะคะ ตลาดโพธิกิจค่ะ นะคะ วันนี้คนจะเยอะมากนะคะ มาจับจ่ายซื้อของจ่ายกับข้าวกันนะคะ มีสินค้าหลากหลาย นะคะ ทั้งอาหารแห้งอาหารสดนะคะ สังเกตขวามือนะคะ เดี๋ยวดิฉันจะเลี้ยวเข้าไปละ นะคะคนเยอะนะคะ แม่ค้าก็เยอะนะคะ ผู้ที่มาจับจ่ายซื้อสินค้าก็เยอะนะคะ นะคะ นะคะเนี่ยค่ะ โอ้เดี๋ยวดิฉันจะจอดตรงไหนดี หาที่จอดก่อนนะคะ หาที่จอดก่อนนะคะ ขอจอดแบบนี้แล้วกัน ค่ะ ตลาดนัดโพธิกิจนะคะ นี่ค่ะ ต้นไม้ก็มีขายนะคะเนี่ย ค่ะ เอ๊ะ ได้ ได้ ได้ข่าวว่าร้านนี้ขายดีมากเลย ต้นไม้ขายดีมากๆเลยค่ะ อ๋อ ท่านสองท่านนี้มานั่งให้กำลังใจใช่ไหมคะ โอ้ เยี่ยมเลย วันนี้น่าจะขายดีเป็นพิเศษ ค่ะ นี่เจ้าของร้านค่ะ พี่หยาดของเรา ค่ะ เจ้าของร้านค่ะ นะคะ เดี๋ยวไปเดินดูอย่างอื่นต่อนะคะ ท่านผู้ชม โอ้ อันนี้เขาเรียกว่าอะไรคะเนี่ย
อ๋อ ดอกออบจ้ะ
คะ
ดอกออบ
ดอกออก
จ้ะ ดอกออบ
อ๋อใช้ทำอะไรทานได้คะ
จิ้มน้ำพริกค่ะ
อ๋อ จิ้มน้ำพริก
ค่ะ
อืม ขายยังไงคะเนี่ย
สามขีดยี่สิบค่ะ
สามขีดยี่สิบนะคะ ขอ ขอสามขีด เดี๋ยวเดินมาเอานะคะ เดี๋ยวเดินมารับค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอสามขีดนะคะ โอ้ มีหลากหลาย มีปูทะเลด้วยแม่ค้า นะคะ โอ้โห พวงละหนึ่งร้อยเองนะ อันนี้ไซส์เล็ก นะคะ มีทุกอย่างเลย มีกล้วยน้ำว้านะคะ ตัวใหญ่ เออกล้วยน้ำว้า นะคะ
สิบบาทจ้ะ
หวีละสิบบาท โอ้โห ถูกมากๆเลย นะคะ ขอหนึ่งหวีนะคะ เดี๋ยวเดินมานะคะ เดี๋ยวเดินย้อนมานะคะ ค่ะ มีหลากหลายมากค่ะท่านผู้ชมนะคะ นะคะ อันนี้ อันนี้เป็นหอยนางรมของแถวแถวบางกระดานใช่ไหมคะ
จะรักค่ะ
อ่าวสลักใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ่าวสลักนะคะ หอยนางรม จังหวัดตราดเรามีชื่อเรื่องหอยนางรมนะคะ นะคะ เขาจะมีน้ำจิ้มให้เสร็จเลย
กระถิน
นะคะ มีกระถิน มีน้ำจิ้ม มีเอ่อที่เป็นเครื่องเคียงนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นเครื่องเคียงเป็นหอมเจียวนะคะ แล้วก็เอ่อน้ำจิ้มพร้อมเลยนะคะ เอ่อคุณป้าได้ทำได้พิเศษมากนะคะ ตรงนี้พร้อมรับประทานนะคะ ผักต่างๆก็มีค่ะท่านผู้ชม ผักต่างๆก็มีค่ะ แล้วก็อันนี้เป็น
เหลือแต่อย่างนี้แบบเป็นกิโลเลย
อ่ะอันนี้
เออหมดแล้วเอามาตั้งสิบ
อันนี้เรียกว่ากล้วย
กล้วย อันนี้ลูกว่า
กล้วยทับใช่ไหมคะ เรียกกล้วยทับใช่ไหมคะกล้วยทับ
ค่ะ กล้วยทับค่ะ
เห็นเห็นกล้วยย่างใช่ไหมคะ อ๋อ เรียกกล้วยย่างนะคะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ย คนโบราณนิยมทานนะคะ
จ้า
แล้วก็
มันมันย่าง
แล้วก็จะอร่อยก็น้ำจิ้มต้องอร่อยนะคะ
จ้า
น้ำที่ใช้ราดนะคะนะคะ
เอามาห้าสิบบาทพอ
จะต้องอร่อย นะคะ ค่ะ มีหลากหลายมากเลยค่ะท่านผู้ชมเนี่ย มีปลาสดๆด้วยนะคะ ค่ะ ผู้คนก็ยังมากันเยอะเหมือนเดิมนะคะ นะคะ ไม่ต่างจากเมื่อก่อนนะคะ ก็ยังมาเดินกันเยอะเหมือนเดิมนะคะ ค่ะ นี่ค่ะ บรรยากาศรอบๆนะคะ บรรยากาศรอบๆเลย ค่ะ อันนี้เป็นอาหารสำเร็จนะคะ
เอาเลยมีไปไหนวะไหนเนี่ย
อาหารสำเร็จ นะคะ ของแห้งนะคะ กระเทียมหัวหอม อ่าลอตเตอรี่ก็มีนะคะท่านผู้ชมลอตเตอรี่ก็มีขายนะคะ ลอตเตอรี่ก็มีขายค่ะ
หน้าส่งละไอเหลียงขายหมดเลยนี่หว่าหน้าส่งโบ
นะคะ อาหารสำเร็จรูป
โลกคือเจ็บแผลใจให้หาให้บาดแผล
นะคะสตรอเบอรี่ค่ะ
โดนเขา
โอ้ มีเพลงฟังด้วยนะคะ
ลังแก เกิดเป็นแผลข้างใน
นะคะ นี่ผลไม้ค่ะ
เขาแทง
นะคะช่วงนี้ผลไม้ไม่แพงนะคะ ราคาย่อมเยามากนะคะ ค่ะ ค่ะ โอ้ บรรยากาศทั่วๆไปนะคะ ทั่วไปนะคะ อันนี้เป็นที่นิยมนะคะ ไส้กรอก เอ่อ ลูกชิ้นต่างๆนะคะ พร้อมทานนะคะ ค่ะ ช่วงนี้เป็นช่วงเวลาเย็นนะคะ ที่พี่สาพาท่านมาเนี่ย เป็นช่วงเวลาเย็นนะคะ แกงป่าแสนตุ้งค่ะท่านผู้ชม อันนี้มีชื่อเสียงนะคะ แกงป่าแสนตุ้งค่ะ นะคะ อันนี้เป็นปลาน้ำจืดนะคะ ปลาน้ำจืดก็มีนำมาขายนะคะ นะคะ ไก่ ไก่ย่างนะคะ ไก่ย่างค่ะ ผักสดค่ะ ผักสด
แล้วพาไปเลย
นะคะพี่สายจะเดินเร็วนิดนึง นี่ค่ะ หอยแครงค่ะนะคะ นะคะ หอยแครงนะคะ หอยแมงภู่ค่ะ หอยแมงภู่ถูกมากนะคะ สี่กิโลร้อยค่ะ นะคะ ผักสดค่ะ ผัดไทยค่ะ ผัดไทยน่าทานมากเลยนะคะ ตลาดแสน ตลาดโพธิกิจค่ะ ผัดไทยน่าทานมาก อันนี้เป็ดนะคะ เป็ดพะโล้ค่ะ เป็ดพะโล้ค่ะ ราคาย่อมเยาวค่ะ โอ้ ผู้คนเยอะค่ะ นะคะ เนี่ยค่ะ นะคะ แกงป่าเจ้านี้ ได้ข่าวว่าขายดีมากนะคะ อ่า มีแกงหลากหลายมากเลยนะคะ มีแกงตะกด แกงหมูป่า แกงกวางนะคะ โอ๊ย อะไรเข้าตา นะคะ แกงกระดูกอ่อน หมูสามชั้น แกงปลากระเบนค่ะ อันนี้เป็นที่นิยมค่ะ ปลาน้ำดอกไม้กูดนะคะ แกงป่านะคะ แกงป่าปลากระเบนค่ะ เจ้านี้ขายดีมาก เห็นไหมคะ เห็นลูกค้าไหมคะท่านผู้ชม นะคะ ไปด้านนู้นก็ยังมีสินค้าให้ที่หลากหลายอีกเยอะเลยนะคะท่านผู้ชม นะคะ เป็ดพะโล้นะคะ เป็ดไก่นะคะ ไก่ นะคะ มีหลากหลายมากท่านผู้ชมคะ ค่ะ อ่า วันนี้พี่สาขอแนะนำเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ